สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้พี่บิวตี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโรค Coronary Artery Disease เนาะซึ่งประกอบด้วย สาม โรคด้วยกันเนาะจะมีโรคอะไรบ้าง ก็คือเป็น Unstable angina เป็น Non-STEMI แล้วก็เป็น STEMI เนาะซึ่ง สาม โรคเนี้ยเนาะจะมี อี เค จี ที่เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงบ้างอ่ะก่อนอื่นเลยจากการวินิจฉัยเนาะเขาจะประเมินจาก อี เค จี ก่อน ในกรณีที่อ่ะ อี เค จี มี เอส ที elevate ก็คือส่วนของ เอส ที เนาะมัน elevate elevate ก็คือ เอส ที มันยกขึ้น ก็จะได้แอกเป็น STEMI ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว STEMI เขาก็จะดูผล cardiac enzyme ประกอบ ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นผล Trop T อ่ะซึ่งผล Trop T ของ STEMI จะสูงมากกว่าเพื่อนๆเลยทั้ง สอง คนเนาะอืมซึ่ง STEMI ผล Trop T อาจจะประมาณ พัน หมื่น อะไรเงี้ยก็คือจะค่อนข้างสูงกว่าคนอื่นเนาะต่อไปเลยแล้วถ้าประเมินจาก อี เค จี เราจะแยกยังไงว่าเป็น unstable หรือว่าเป็น non STEMI ซึ่งอ่า unstable เนาะกับ non STEMI อี เค จี จะมีความคล้ายคลึงกัน เราจะแบบแยกค่อนข้างยากเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว อี เค จี ของ unstable angina กับ non STEMI เนาะจะมี สอง ลักษณะก็คือเป็น T invert ก็คือเป็น T หัวกลับ แล้วก็เป็น เอส ที depressed เนาะก็คือเป็นส่วนของ เอส ที depressed depressed ก็คือมันมีการต่ำลงกว่า baseline อ่ะแล้วสองโรคเนี้ยอ่ะในกรณีที่สมมุติว่าเอ้าพี่บิวตี้ สมมุติเราแยก STEMI ได้แล้ว เราแยก non STEMI กับ unstable ยังไง เขาก็จะไปดูผล lab อ่าซึ่งผล lab ตัวนี้ก็คือเป็น cardiac enzyme ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Trop T อ่ะซึ่ง Trop T ของ สอง ตัวเนี้ยคือ unstable angina กับ non STEMI เนี่ยมันจะแตกต่างกัน เพราะว่า Trop T ของ non STEMI เนี่ยจะสูงอาจจะสูงกว่าปกติ แต่ว่า Trop T ของ unstable angina จะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติอ่ะเขาก็สามารถแยกได้แล้วสองอันนี้เนาะอืมต่อไปแล้วหลักการรักษาเบื้องต้นเหรอพี่บิวตี้เขาจะให้การรักษายังไงบ้าง ในกรณีที่คนไข้มีchest pain เนาะซึ่งการรักษาของเขาก็จะเรียกว่าหลัก MONA อ่ะ MONA มีอะไรบ้างคะพี่บิวตี้ก็ตามตัวเลยมีตัว M ตัว O ตัว N ตัว A เดี๋ยวพี่บิวตี้จะสอนจำทีละตัวเนาะก็ตัว M ตัว M มาจากอะไรคะพี่บิวตี้ตัว M มาจากมอร์ฟีนอ่ะส่วนใหญ่แล้วก็คือเขาจะให้มอร์ฟีนเพื่อระงับอาการปวดเนาะต่อไปตัว O เลย ตัว O เลยก็คือออกซิเจน ซึ่งในปัจจุบันเราต้องประเมินออกซิเจน sat ก่อนเนาะว่าถ้าออกซิเจน sat น้อยกว่า เก้าสิบห้า เขาถึงจะให้ออกซิเจนเนาะซึ่งออกซิเจน sat ถ้าน้อยกว่า เก้าสิบห้า เขาก็อาจจะประเมินเนาะอาจจะให้เป็นออกซิเจน cannula เนาะตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ลิตร per min ต่อไปตัว N ตัว N ตัวนี้สำคัญมากเลยตัว N คืออะไรคะพี่บิวตี้ตัว N เลยก็คือเป็นการให้ยาเนาะที่ชื่อว่าไนโตรกลีเซอรีนหรือที่เรียกว่าไอโซดิลที่หลายๆ คนรู้จักกันเนาะซึ่งไอโซดิลตัวนี้ก็คือจะเป็นยาอมขนาด ห้า มิลลิกรัม อมแบบ sublingual ก็คืออมใต้ลิ้น ซึ่งตัว N ตัวเนี้ยค่อนข้างสำคัญมากเนาะ เพราะว่ายาอมใต้ลิ้นจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บแน่นหน้าอกได้ ต่อไปเลยตัวสุดท้ายก็คือตัว A ตัว A คืออะไรคะพี่บิวตี้ ตัว A ย่อมาจาก เอ เอส เอ เนาะ ก็คือเป็นการโหลด เอ เอส เอ เนาะ ซึ่ง เอ เอส เอ ในปัจจุบันมีทั้งหมด สอง ขนาดเนาะ ก็คือเป็นแกไฟกับแกวัน ซึ่งแกไฟก็จะเป็นขนาด สามร้อยห้าสิบ อ่า สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม แล้วก็แกวันก็คือจะเป็นขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิกรัม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่เราโหลดเนาะ จะเป็นโหลด อาร์ เอส เอ แกไฟ อืม แล้วก็อาจจะโหลดตัวอื่นเพิ่มอย่างเช่น clopidogrel เนาะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักในชื่อของ Plavix เนาะ ก็เป็นอาจจะเป็น Plavix เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม สี่ tab oral stat อ่ะ ก็จะให้คนไข้รับประทานเนาะ เพื่อบรรเทาอาการเจ็บแน่นหน้าอก อ่า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอ่าการอธิบายเกี่ยวกับโรค Coronary Artery Disease เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า